สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ หก สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ กันอีกครั้งนะครับ เมื่อท่านได้เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้ว ท่านจะได้รับการบังเกิดใหม่ เป็นลูกของพระเจ้าทันที ตลอดไปชั่วนิรันดร์ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงอีกเลย เมื่อท่านได้เป็นคริสเตียนแล้ว ท่านไม่สามารถสูญเสียความรอดได้ ความรอดของท่านถูกประทับตราและรับรองโดยพระเยซูคริสต์ และการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของท่าน พระคัมภีร์บอกเราว่า ไม่มีสิ่งใดจะสามารถแยกเราจากความรักของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ ในพระธรรมโรมบทที่ แปด ข้อที่ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า ได้บอกว่า เพราะผมมั่นใจว่าไม่ว่าจะเป็นความตายหรือชีวิต ทูตสวรรค์หรือเทพเจ้า สิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต พวกวิญญาณที่มีฤทธิ์อำนาจ สิ่งที่อยู่เหนือเรา หรือสิ่งที่อยู่ต่ำกว่าเรา หรืออะไรก็ตามที่ถูกสร้างขึ้นมา พวกมันก็ไม่มีทางแยกเราออกจากความรักของพระเจ้าที่เราเห็นในพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา เมื่อเราเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ได้บังเกิดใหม่แล้ว เป็นลูกของพระเจ้าแล้ว ไม่มีสิ่งใดมาแยกเราออกจากพระเจ้าได้เลย นี่คือคำสัญญาจากพระเจ้าผู้เป็นพ่อที่หนักแน่นและมั่นคงในความรักที่มีต่อเรา ลูกๆของพระองค์ ไม่ใช่เฉพาะในขณะที่ดำเนินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ในขณะนี้เท่านั้น แต่ไปถึงชั่วนิรันดร์ ในพระธรรมยอห์นบทที่ สาม ข้อที่ สามสิบหก ได้บอกว่า ผู้ใดที่เชื่อในพระบุตรก็มีชีวิตนิรันดร์ แต่ผู้ใดที่ไม่ยอมรับพระบุตรก็จะไม่ได้เห็นชีวิต เพราะพระพิโรธของพระเจ้ายังอยู่กับเขา ในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบ ข้อที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า ได้บอกว่า เราให้ชีวิตนิรันดร์แก่แกะนั้น แกะนั้นจะไม่พินาศเลย ไม่มีผู้ใดชิงแกะนั้นไปจากมือของเราได้ พระบิดาของเราผู้ประทานแกะนั้นแก่เราทรงยิ่งใหญ่เหนือกว่าสิ่งทั้งปวง ไม่มีผู้ใดแย่งชิงแกะนั้นจากพระหัตถ์พระบิดาของเราได้ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ หนึ่ง ข้อที่ สิบสามถึงสิบสี่ ได้บอกว่า และท่านทั้งหลายก็ได้ร่วมอยู่ในพระคริสต์เช่นกัน เมื่อท่านได้ฟังพระวจนะแห่งความจริงคือข่าวประเสริฐแห่งความรอดของท่าน เมื่อท่านเชื่อก็ทรงประทับตราท่านไว้ในพระองค์ด้วยดวงตราคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงสัญญาไว้ ผู้เป็นมัดจำค้ำประกันว่าเราจะได้รับกรรมสิทธิ์ของเราจนกว่าคนของพระเจ้าจะได้รับการไถ่อันเป็นการสรรเสริญพระเกียรติสิริของพระองค์ ดังนั้นเมื่อท่านที่เป็นคริสเตียนแล้ว ท่านสามารถมั่นใจได้ว่าท่านจะไม่มีทางสูญเสียความรอด ความรอดของท่านถูกประทับตราและรับรองโดยพระเยซูคริสต์และการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของท่าน พระเจ้าอวยพระพรครับ